ญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุ โดยอุโบสถเป็นศิลปะแบบล้านนาบริสุทธิ์ มีพระเมตตามหาจักรพรรดิรัตนปุรีศรีเชียงแสน เป็นพระประธานประจำอุโบสถ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณบริจาคเงิน จัดสร้างอุโบสถจำนวน 100 คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก แล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ตามพระราชอัธยาศัย พร้อมกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก โอกาสนี้พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุ เฝ้าถวายของที่ระลึก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมกับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วเป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างโดยพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุ ซึ่งเมื่อครั้งบวช